เราได้ ทำงานทำหน้าที่ ทำอาชีพ ในการรักษาตัวตนที่แท้จริงของเรา อย่างต่อเนื่องเป็นปกติ ตลอดเวลา ด้วยการนึกคิดรับรู้ จดจ่อ อย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานละเอียด เป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา ที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ ในการ เปลี่ยนธรรมทั้งหมด ให้เป็นBARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ได้ตลอดเวลา ธรรมโลภโกรธหลงที่รุกเข้ามาในนิพพานธรรมBARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ปรับปรุงตัวเองไม่ซ้ำธรรมไม่ซ้ำธาตุ เพื่อดำรงชีวิตเป็นยังอยู่ โดยเปลี่ยนBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไปเป็นธรรมโลภโกรธหลง ความเป็นไป ของการดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ของธรรมทั้งหมด มีผล ซึ่งกันและกัน ความสุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตเป็นยังอยู่ของนิพพานธรรมBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีผล ต่อธรรม อื่น ต่อธรรม โลภโกรธหลง เกิดวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ให้กับ ธรรมอื่นให้กับธรรมโลภโกรธหลง เราจึงต้อง อยู่ในความไม่ประมาท ผู้ที่ถูกธรรมโลภโกรธหลง บังคับควบคุม สร้างเลี้ยงรักษา เป็นผู้ที่ไม่รู้ไม่ตื่นไม่เบิกบาน ไม่รู้ว่าชีวิตเป็นยังอยู่ที่ดำเนินอยู่ เกิดวิกฤต ขึ้นกับ ธรรม อื่นๆจึงทำให้ธรรมอื่นๆต้องรุก เข้ามาในนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้เพื่อรักษาตัวตนที่แท้จริงไว้ให้ได้ ผู้ที่ ประมาท ไม่รู้ถึงความเป็นไปนี้ จึงถูก ธรรมโลภโกรธหลง ยึดธรรมยึดธาตุ ไปเป็นของธรรมโลภโกรธหลง อยู่ในสภาวะ ทุกข์ไม่สุขไม่เจริญไม่สำเร็จชีวิตเหมือนปกติที่เคยเป็น ความประมาทจึงเป็น สิ่งที่ ธรรมโลภโกรธหลงบังคับให้เกิดขึ้น เพื่อทำลายชีวิตเป็นยังอยู่ ไม่ให้ดำรง อยู่ได้ เพื่อยึด ไปเป็นของธรรมโลภโกรธหลง ความเป็นไป ของชีวิตเป็นยังอยู่ จึงต้องอยู่ในความไม่ประมาท รักษาตัวตนที่แท้จริง ให้เป็นปกติตลอดเวลา รักษา สภาวะสุขเจริญรุ่งเรือง สำเร็จชีวิตให้ดำรงอยู่อย่างต่อเนื่องให้ได้ ท่ามกลาง วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตที่เพิ่มมากขึ้น ต้องรักษาความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เพื่อ ดำรง ธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา ให้อยู่ให้ได้เป็นปกติตลอด ในส่วน ได้หลาย ความเป็นไปในยุคกาขาวเรานำมาเป็นการปรับ ความเป็นยังอยู่ของเรา ให้อยู่ให้ได้ ให้เป็น ธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้สมบูรณ์ มากยิ่งขึ้น ชีวิตเป็นยังอยู่ของเรา จึงต้องสังเกตอย่างละเอียด แยกแยะ ธรรมทั้งหมดออกจากกัน อย่างสมบูรณ์ อยู่ในสภาวะมักน้อยสันโดษ อยู่ในสภาวะที่ เป็นตัว ของเราเองอย่างสมบูรณ์ให้ได้ตลอด ไม่ถูกหลอกลวงจากธรรมโลภโกรธหลง ที่นำเสนอ ตัวตน ที่สร้างขึ้นของธรรมโลภโกรธหลง ให้เป็นที่พึ่งที่ระลึก ที่ธรรมโลภโกรธหลงบังคับ ได้ ทำให้ชีวิตเป็นยังอยู่ ไม่เป็นปกติ ไม่มักน้อยสันโดษไม่สงบร่มเย็น ถูกบังคับ ให้ทำงาน อยู่ตลอดจากธรรมโลภโกรธหลง มีความเร่าร้อน ไม่สงบร่มเย็น เป็นปกติของธรรมโลภโกรธหลง เพื่อไม่ให้ รู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของเรา เราจึงต้องสังเกตอย่างละเอียด รักษาสภาวะตัวตนที่แท้จริงของเราไว้ให้ได้ เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เพื่อแยก ธรรมทั้งหมดออกจากกันให้ชัดเจน เพื่อรวบรวมเฉพาะธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ด้วยการนึกคิดรับรู้จดจ่อณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมสมบัติ ที่เป็นองค์ประกอบชีวิตเป็นยังอยู่ของเราจากการทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ ของการ รวมสมบัติของ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้ชีวิตเป็นยังอยู่ของเรา สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิต สามารถรักษา ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้สมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นตลอด ในสภาวะที่นิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ขยายขนาดรุกเข้าสู่ธรรมโลภโกรธหลง มากขึ้น รับรู้ได้ถึงธรรมโลภโกรธหลงที่มากขึ้น ความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจึงต้องมากขึ้น จึงต้องไม่อยู่ในความไม่ประมาทให้มากขึ้น พัฒนาปรับปรุง ชีวิตเป็นยังอยู่ ให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ให้สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตเป็นยังอยู่ ให้มากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ให้ธรรมโลภโกรธหลง ที่มีรูปแบบไม่สัมธรรมไม่สัมธาตุ หลอกลวงไปใช้งาน หลอกลวง ไปเป็นทาสรับใช้ของธรรมโลภโกรธหลง ต้องประคับประคองซึ่งกันและกัน รวมกันเป็น ประเทศชาวศิวิไล รวมกันเป็นยุคชาวศิวิไล BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรงชีวิตเป็นยังอยู่ ของผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ผู้เป็นหัวหน้าเป็นต้น BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นผู้นำในการรุกเข้าสู่ธรรมทั้งหมด สร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ให้เป็นไปอย่างสะดวกราบรื่นง่ายดายรวดเร็วครบถ้วนสมบูรณ์ตลอดไป เชิญพวกเรา ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กันต่อจาก